โดนแล้ว โดนแล้ว เอฟซีเบิ่งตัวปลาไหลครับ ป๊าด ที่ผมใส่ไว้นี่ครับ ปาดโธ่ ลากเบ็ดพับมาทางพี้เลย โอ้ ป๊าด ปลาไหลจังเลยว่าตัวนี้ครับ ป๊าด เบิ่งเลยครับผม มาแล้วครับผม นี่อีกหนึ่งตัวครับ พอดีว่าหลังนี้ใส่ไว้ในห้วยครับผม ใส่ไว้ในห้วย โอ้ ใส่งามเลยเนาะ โอ้โหโห อีกหลังหนึ่งครับผม โอ้ย ว่าสิบ่ให้เบิ่ง เก็บเบ็ดมาหลังสุดท้ายครับ เอฟซีครับ เบิ่ง อยากให้เบิ่งปลาตัวนี้ ป๊าดโธ่ เอฟซี เบิ่งเคยเห็นบ่ครับ ปลาไหลตัวนี้ปานนี้ ปื๊ด ถืกเบ็ด โอ้นะ กลืนเข้าไปเลย สวัสดีครับ บ้านนาอีสานยุคใหม่ สวัสดีครับผม มื้อนี้ครับผมพาทุกท่านออกมาเลาะหาหมายปักเบ็ดครับ มาใส่เบ็ดนะครับเด้อ เอฟซีครับผม โอ้ พุ่น ทางพุ่นเพิ่นก็ม่วนแท้เนาะครับ ได้ยินเสียงบ่ครับ มื้อนี้เป็นบุญครับผม บุญกฐินเนาะ เพิ่นพากันเอาบุญครับผม เจ้าของมาหาปลาคือเก่า <laughs> นี่หมายที่เฮาสิมาลุยกันมื้อนี้นะครับผม นี่ นี่เป็นหมายทางผ่านนะครับ เอฟซีครับผม นี่ถนนนะครับเด้อ ข้างถนน ทางผ่านบ้านขมิ้นดินดำครับผม ไปบ้านคุยค้อเนาะ นี่แหละ ผมจะมาใส่ไปนำนี่แหละครับ นำข้างไปนี่แหละ ว่าจะใส่ โอ้ ฟ้าพระอาทิตย์กำลังจะลงดินครับ ตอนนี้ 6 โมงแลงแล้วครับ เอฟซีครับ นี่เป็นวันที่ 23 ครับ เดือนตุลาคมนะครับ พฤศจิก 2568 นะครับผมเด้อ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับผม ใส่เบ็ด 30 หลังมื้อนี้ มากับเหยื่อที่เด็ดคือเก่า ไส้เดือนใหญ่ครับ ไส้เดือนใหญ่ เอฟซีครับผม บู๊ เบิ่งเนี่ย เบิ่งโตไส้เดือนครับ ตอนซ่อนบ่ เอ้ย อ่ะ มากับเบ็ดชุดเก่า ยักมาใหม่ๆเลยครับ ยักมาใหม่ๆ สาย PE 50 ปอนด์ครับ ความยาว 120 นะครับผม คันเนาะ กับหมากเบ็ดเบอร์ 15 ไพโอเนียครับ ไปครับผม เฮาไปใส่เบ็ดนำกันครับผม มันสิมืดสิค่ำก่อนนะครับ มีหยังหลายครับ FC ครับ เสียบเหยื่อ แบบธรรมดาเฮาครับบ้านๆเฮาเลย เรียบร้อยไปย้อนครับผม อาจจะใส่บ่เบิดนะครับ FC ครับผม เบิ่งเนี่ย เฮ็ดหลังเก่า ม่วนจ้ะเนาะ ทั้งใส่ทั้งฟ้อนนำเดี๋ยวบ่ โน่นนี่น้ำท่วมนะครับเนาะก่อนหน้านี้นี่ เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันตอนยามเลยดีกว่าครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีมื้อเช้าครับผม เช้านี้ครับพาทุกท่านออกมาเลาะยามเบ็ดครับ ยามเบ็ดเหยื่อไส้เดือนใส่ไว้หมู่บ้านนี่ครับค่ำๆเนาะ บ่ได้ออกมาเลยครับผมเมื่อคืนนี่ พอดีว่า เปลี่ยนใจครับผมว่าสิออกมาโอ้ นี่หลังนี่โดนแล้วครับ FC ครับผม โดนแล้วโดนแล้ว FC เบิ่งตัวปลาไหลครับปลาที่ผมใส่ไว้นี่ครับ ปลาโทลากเบ็ดพับมาทางผีเลย โอ้ ปลาไหลจังเลยว่าตรงนี้ครับ ปลาเบิ่งนะครับผม จะว่าเต็มกำมือเอาเก็บครับผมหมันแล้วครับผมตัวแรกแห้งหมัน นี่ขั้นเบ็ดผม พับขั้นเบ็ดจะว่า หักเลยตัวนี้ FC ครับโอ้ นี่เรียบร้อย หนึ่งแต้มครับผมเก็บครับ ใส่ไว้ข้างในหนึ่งครับยางลุยน้ำเข้ามา ถนน <laughs> นี่ก็จะ6 โมงเช้าแล้วครับผม FC ครับตี 5:57แล้ว ใส่เบ็ดเหยื่อใส่เดือน30หลังครับ บ่ได้ออกมาครับเมื่อคืนนี่ โอ้ คิดว่าเหยื่อเจ้าของมัน ตัวใหญ่นะครับผมเนาะ ตัวใหญ่ตัวยาวดี ผมก็มั่นใจในดวงเบ็ดน้ำอยู่ผมก็เลย บ่ออกมาเลย คือถ้ารุ่นยามมื้อเช้าทีเดียวเลยนะครับ แต่กินก็คิดว่ามันอยู่นะครับผมก็เลยบ่ออกมาเนาะ หลังที่สอง หลังนี้เงียบกริบ มีหยัง นี่ดิ อุ๊บ มีหยังครับ เงียบแต่เนาะยังไงเอ้ย ปลาถึกเบ็ดให้จักตัวบ่ นี่ มีหยัง เออ ส่งคือบ่เนาะ เนี่ยไปคือยังเงียบ มิดซีรีส์แท้ ปลากินเบ็ดให้จักตัวบ่ ยังนี่ส่งมีอาการเกี่ยวอยู่ มันมีปลาอิหยังกิน อยู่ บ่อยู่ เฮ้ย มีปลากินเบ็ดเลยครับ FC ครับผม โอ้ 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 ปลาอีหยัง ปลาย่อน เอ้า หลุดละ โอ้ หลังนี้ คันเบ็ดกดหายไปเลย นี่มัน บ่อยู่ มีปลาขึ้นมาพี้บ่ จั่งใด คือเงียบแท้ มีหยบๆ เงียบๆ เลย มาแล้วครับผม นี่อีกหนึ่งตัวครับ พอดีว่าหลังนี้ใส่ไว้ในห้วยครับผม ใส่ไว้ในห้วย โอ้ ใส่งามเลยเนาะ โอ้โห โห โอ้ โอ้ ใส่สวยครับผม ตัวนี้ประมาณ 5 ขีดได้อยู่ครับผม นี่ครับ ปลาในกุดครับผม หลังนี้ลืมเห็นครับ พอดีว่าผมใส่ฝั่งทางหนองครับ หนองนะครับ เด้อนี่จ้ะ เป็นกุดครับผม กุดโง่งที่เฮามาหว่านแหกันนะครับ FC เนาะ เอา หนึ่งตัว สวยๆ เลย ไปครับผม มีปลาค่อปลาดุกขึ้นมากินเบ็ดเลยครับ
โอ้ผิดคาดเหรอครับผมหมายนี่ผิดคาดเลย คาดการไว้ว่าเป็นจังซี่เนาะ โอ้ คาดการไว้มันบ่เป็นจังซี่ เนี่ยมีปลาค่อตายตัวนึงนี่ครับ เนี่ย เอา ดึงเบ็ดก็บ่อยากตี หลังนี้ปลาอีหยังครับกิน ดึงเบ็ดยกยก โอ้ ตัวปลาไหม <laughs> ตัวปลาค่อไหมครับ FC ครับผม เห็นไหม รุ่นเดียวกันครับเป็นลูกนะครับลูกปลาค่อ ซ้ำกันเลยสองตัว หมดแล้วครับผมนี่หลังสุดท้ายอยู่นี่ครับ โอ้ผิดคาดผิดคาดแล้ว หมายนี่ เวิร์กเลย เอา เดี๋ยวเราเก็บเบ็ดกลับขึ้นไปก่อนครับผม เดี๋ยวไปเจอกันอยู่เทิงฟังหมองรถจอดนะครับผมเนาะ อีกหลังหนึ่งครับผมโอ้ยว่าสิบ่ให้เบิ่ง เก็บเบ็ดมาหลังสุดท้ายครับ FC ครับเบิ่งอยากให้เบิ่งปลาตัวนี้ ปลาตัว FC เบิ่งเคยเห็นบ่ครับปลาไหลตัวนี้ปลานี้ ปื๊ดถือเบ็ด โอ้นะ กลืนเข้าไปเลย ใส่นี่กุดครับผมนี่กุด ปลาไหลนี่กุดเนาะปลามาตัวนี้ครับ หางกุดพร้อมเนาะ โอ้ปลาไหลตัวนี้มันเกือบโลบ่ครับนี่ ปลาโทปลาโท เอ้ยตัวนี้ครับตัวนี้เนี่ยตัวยันเนาะ เก็บครับผม FC ครับผมมันๆครับ หลังสุดท้ายเลยครับผมทางนี่กุดเนาะสามหลังมานี่ ไปย่างเก็บเบ็ดกลับขึ้นครับผม ครับผมขึ้นมาหอดบกแล้วครับผมขึ้นมาแล้วหอดรถแล้วครับ มาครับ FC ครับผมมาเบิ่งผลงานร่วมเฮาครับรอบเสาร์ครับ พา FC เบิ่งจากรอบนึงครับ โอ้ยเบิ่งตัวปลาไหลครับ FC <laughs> ปลาช่อนสองตัว สามตัวเนาะปลาคอ กับปลาไหลยักษ์สองตัวครับบู๊ นี่ครับนี่เนี่ย เหลืองอลามเลยเนาะตัวหนึงก็ได้ ทอแขนเนี่ย FC ครับตัวนี้เอ้ยจะเป็นโลพุ่นละ เอาโอเคครับผม
นั่นเลยก็ ขอฝาก FC ทุกท่านจักหน้อยนะครับผม ฝากทุกท่านซอยกด Subscribe ครับ กดติดตามกระดิ่งนะครับผมเนาะ ผมใส่มีกำลังใจหาคลิปมาลงทุกท่านในช่องต่อไปเรื่อยๆครับ สำหรับ EP นี้ก็สิขออำลาทุกท่านไปก่อนนะครับผมเนาะ หาอยู่หากินกับประมาณนี้แหละครับผม พอได้อยู่ได้กินครับ เอาไว้ EP หน้าครับผมเข้าไปรุ่นไม้ไม้น้ำกัน ไปเบิ่งว่าเฮาสิไปไม้ใดครับสิหมานซำใดกะ ค่อยติดตามชมกันนะครับ FC เนาะไปครับผมพบกันไหมครับผม EP ต่อไปครับ สวัสดีครับ